โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเสือ ตั้งอยู่เลขที่ 210 หมู่ 1 ตำบลหัวเสือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3
นี่เหรอ
ไม่ต้องถ่ายแช่ก็ได้ผมตัดเป็นแบบช็อตสั้นๆอ่ะ
เวลาขยับก็ไม่ต้องใช้เสียงคุณครูดูด้วยนะคะ เสียงไม่ต้องขยับนะคะ ขยับเป็นตัว มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ ก็ดูเขาสิคะมากี่คน ประมาณนั้นแหละค่ะ เอานะคะให้นักเรียนปรบมือต้อนรับ เพื่อนๆนะคะที่มาจาก ต่างโรงเรียนนะคะ ต่างโรงเรียนนะคะมาเรียนร่วมกับเราวันนี้นะคะจะมีจากโรงเรียนบ้านปรือพันธ์นะคะโรงเรียนบ้านปรือใหญ่บ้างนะคะแล้วก็โรงเรียนมะขามนะคะโรงเรียนชุมชนบ้านหัวเสือ นะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะได้มาเรียนนะคะในช่วงนี้นะคะก็ขอให้เรียนอย่างมีความสุขนะคะเพื่อนๆนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะก็จะให้ น้องๆหนูๆนะคะเข้าเรียนตาม ชั้นเรียนของนักเรียนนะคะนักเรียนขยับมาด้านนี้เลยลูกมาใกล้ๆพี่เขามาใกล้ๆเพื่อนเราฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ให้หนูเข้าแถวรวมก่อนอันนี้เป็นหนึ่งกลุ่มที่เรามาเรียนร่วมกันนะคะ นะคะเดี๋ยวก็พอเข้าแถวเสร็จนะคะก็จะ ส่งตัวแทนนะคะตัวแทนเพื่อนนะคะมารับน้องๆนะคะไปเข้าสู่ชั้นเรียนนะคะก็ขอให้หนูเรียนด้วยความ สบายใจนะคะเราเป็นคนไทยด้วยกันนะคะเราจะมารู้จักเพื่อนใหม่วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะที่เราจะได้มาเจอเพื่อน เพื่อนต่างหมู่บ้าน เพื่อนต่างตำบลนะคะแต่เราเป็นอำเภอเดียวกันนะคะก็คืออำเภอขุขันธ์นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้มาอยู่ด้วยความสุขแล้วก็ใช้เวลานี้ได้เรียนตามปกตินะคะเสร็จแล้วตอนทานข้าวนะคะวัด อยู่ใกล้ๆนะคะวัดอยู่ใกล้ๆนะคะหนูก็ ไปทานข้าวไปรับประทานอาหารเที่ยงที่วัดนะคะลูกพอหนูทานข้าวเสร็จหนูก็กลับมาเรียนส่วนน้องอนุบาลหนูทานข้าวเสร็จหนูก็กลับมานอนกับเพื่อนนะคะลองเปลี่ยนที่นอนดูนะคะว่าเราไปนอนที่วัดแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วมานอนที่โรงเรียนนะคะ อันนี้นักเรียนรู้จักชื่อโรงเรียนหรือยังคะ รู้จักหรือยัง